สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่และคุณปู่คุณย่าทุกท่าน เคยไหมครับที่ทานอัลมอนด์เพราะคิดว่าดีต่อใจ แต่กลับรู้สึกแน่นท้องหรืออ่อนเพลียในฐานะหมอประจำบ้าน ผมขอเตือนว่าหลังวัย หกสิบ หากทานผิดวิธี ของว่างแสนดีนี้ อาจกลายเป็นพิษทำลายไตและตีกับยาประจำตัวได้ วันนี้ผมจะพาไปดู ห้า ข้อห้ามที่ต้องรู้ โดยเฉพาะข้อที่ สี่ ที่สำคัญต่อชีวิตมาก ก่อนจะเริ่ม หากท่านเคยมีอาการเหล่านี้ ช่วยพิมพ์คำว่าเคย บอกหมอหน่อยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ข้อผิดพลาดที่ หนึ่ง ความเข้าใจผิดเรื่องปริมาณ หรือภาพลวงตาของการกินเท่าไหร่ก็ได้ ข้อผิดพลาดแรกที่เรามักเผลอทำกันโดยไม่รู้ตัว คือความเชื่อฝังใจที่ว่าอัลมอนด์เป็นของว่างเพื่อสุขภาพที่ปลอดภัย จะกินเท่าไหร่ก็ได้ครับ หลายท่านอาจจะเคยชินกับการหยิบถุงอัลมอนด์ใบใหญ่มาวางข้างตัว แล้วก็นั่งเคี้ยวเพลินๆระหว่างดูละครตอนเย็น หรือกินเล่นเพลินๆระหว่างเตรียมกับข้าวในครัว เพราะคิดว่ามันดีกว่าการกินขนมหวาน แต่รู้ตัวอีกทีท่านอาจจะเผลอกินเข้าไปทีละ สองสาม กำมือแล้วใช่ไหมครับ แต่ความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องระวังเนี่ยคืออัลมอนด์เป็นถั่วที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานอย่างมหาศาลครับ เพียงแค่ปริมาณ สามสิบ กรัม หรือประมาณ ยี่สิบสาม เม็ด ก็ให้พลังงานสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แคลอรี่ และมีไขมันถึง สิบสี่ กรัม ปัญหาสำคัญคือเมื่อเราอายุเลยเลข หกสิบ ระบบเผาผลาญของร่างกายจะทำงานช้าลงตามธรรมชาติ เหมือนเครื่องยนต์เก่าที่เร่งไม่ค่อยขึ้น ร่างกายไม่ได้ต้องการพลังงานล้นเหลือ เหมือนสมัยหนุ่มสาวแล้วครับ เมื่อท่านทานไขมันส่วนเกินเข้าไปมากๆ แม้จะเป็นไขมันดี แต่ระบบย่อยอาหารที่เริ่มเสื่อมถอยจะต้องทำงานหนักมากเพื่อจัดการกับมัน สิ่งนี้จะส่งผลให้ระบบการย่อยช้าลง จนท่านรู้สึกอึดท้อง ง่วงซึม หรืออ่อนเพลีย อยากจะนอนหลังกินเสร็จ และที่น่ากังวลกว่านั้นคือ การรับพลังงานเกินจำเป็นจะไปลดความไวของอินซูลิน ทำให้น้ำตาลในเลือดคุมยากขึ้น และกลายเป็นไขมันสะสมที่รอบเอวหรือพุง แม้ว่าท่านจะพยายามลดข้าวเย็นแล้วก็ตาม เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงป้ามาลี คนไข้คนหนึ่งของผมครับ ป้ามาลีแกกังวลเรื่องโรคหัวใจและไขมันในเลือด แกเลยตั้งใจงดกินหมูสามชั้นและของทอดอย่างเด็ดขาด แต่แกกลับหันมาทานอัลมอนด์วันละถ้วยแกงใหญ่ๆแทนข้าว เพราะเชื่อคำบอกเล่าว่ามันช่วยลดไขมัน ผ่านไปสามเดือน แกถือผลตรวจเลือดมาหาผมด้วยหน้าตาตื่นตระหนก เพราะค่าไขมันในเลือดแทบไม่ลดลงเลย แถมน้ำหนักตัวยังขึ้นอีกต่างหาก สาเหตุก็เพราะร่างกายของป้ามาลีรับภาระจากไขมันในถั่วมากเกินกว่าที่จะเผาผลาญหมดนั่นเองครับ ดังนั้นวิธีแก้ไขเพื่อให้ได้ประโยชน์จากอัลมอนด์โดยไม่ทำร้ายตัวเอง คือการจำกัดปริมาณอย่างเคร่งครัดครับ ให้ทานแค่วันละหนึ่งกำมือเล็กๆ หรือนับง่ายๆ คือไม่เกิน ยี่สิบสาม เม็ดต่อวัน ผมแนะนำให้ท่านตวงใส่กระปุกใบเล็กๆไว้ล่วงหน้า อย่าทานจากถุงใหญ่โดยตรงเด็ดขาดครับ หรือจะให้ดีกว่านั้น ลองเปลี่ยนจากการเคี้ยวเล่นเพียวๆ มาเป็นการโรยบดหยาบๆ ใส่นมเปรี้ยว หรือใส่ในโจ๊กข้าวโอ๊ตตอนเช้าแทน วิธีนี้จะช่วยท่านได้รับสารอาหารครบถ้วน โดยไม่สร้างภาระหนักให้ร่างกายครับ ถ้าท่านสัญญากับผมได้ว่า ต่อไปนี้จะทานแค่ปริมาณที่พอดี เพื่อถนอมระบบเผาผลาญและสุขภาพของตัวเอง ช่วยพิมพ์คำสั้นๆว่า พอลงในคอมเมนต์ข้างล่างให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ สอง การเลือกอัลมอนด์แบบปรุงแต่งรสหรือแบบอบเกลือ เมื่อความอร่อยกลายเป็นยาพิษ ข้อผิดพลาดที่สองนี้เป็นกับดักที่หอมหวานที่สุดที่ดักจับแม้กระทั่งผู้สูงวัยที่ใส่ใจสุขภาพที่สุดครับ หลายครั้งเวลาเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ต เรามักจะเห็นถุงอัลมอนด์สีสันสดใส เขียนว่าอบในน้ำผึ้ง รมควัน หรืออบเกลือทะเล ฟังดูน่าทานและดูหรูหราเหมือนของว่างชั้นดีใช่ไหมครับ เรามักจะซื้อติดมือกลับบ้าน เพราะคิดว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่ากินมันฝรั่งทอด แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือเวอร์ชันปรุงแต่งเหล่านี้แหละครับที่กำลังลบประโยชน์ของอัลมอนด์ทิ้งไปจนหมดเกลี้ยง และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นศัตรูของหลอดเลือด ขอให้ผมอธิบายแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วอัลมอนด์ปรุงรสส่วนใหญ่ ไม่ได้ถูกอบด้วยลมร้อนเฉยๆ แต่พวกมันมักจะถูกนำไปคั่วหรือผ่านความร้อนสูงในน้ำมันพืชราคาถูก เช่น น้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันปาล์ม เมื่อน้ำมันเหล่านี้เจอกับความร้อนสูง มันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน หรือพูดง่ายๆ คือมันเสื่อมสภาพและสร้างอนุมูลอิสระขึ้นมา เจ้าตัวนี้นี่แหละครับ คือตัวการที่ทำให้เกิดการอักเสบภายในหลอดเลือด และเร่งให้เซลล์ในร่างกายของเราแก่เร็วขึ้น จากของว่างบำรุงหัวใจ มันกลับกลายเป็นตัวสร้างสนิมในหลอดเลือดแทน นอกจากเรื่องน้ำมันแล้ว ปัญหาใหญ่ที่คนวัยเรามักมองข้ามคือ เกลือครับ อัลมอนด์อบเกลือเพียงหนึ่งกำมือ อาจมีโซเดียมสูงถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม สำหรับคนหนุ่มสาว ไตของพวกเขาอาจจะขับออกได้สบายๆ แต่สำหรับพวกเราที่อายุเลย หกสิบ ปี ไตของเราทำงานหนักมาหลายสิบปีแล้ว ประสิทธิภาพในการกรองเกลือย่อมลดลงตามธรรมชาติ เมื่อเรากินเกลือเข้าไปมากเกินไป ไตขับออกไม่ทัน ร่างกายก็จะต้องอุ้มน้ำไว้ นี่คือเหตุผลที่หลายท่านตื่นมาตอนเช้าหรือตกบ่ายๆ แล้วสังเกตเห็นว่าข้อเท้าบวมหรือรู้สึกว่าแหวนที่ใส่อยู่ มันคับนิ้วอย่างผิดปกติ นอกจากอาการบวมน้ำแล้ว โซเดียมส่วนเกินยังทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและเพิ่มแรงดันเลือด ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นอย่างมหาศาล เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึง คุณลุงวิชัย เพื่อนบ้านวัยเกษียณของผม แกเป็นคนชอบทานของว่างแกล้มชาตอนบ่าย แกเลือกทานอัลมอนด์รมควันเพราะชอบกลิ่นหอมๆของมัน แกทานทุกวันเป็นเวลาหลายปี โดยไม่รู้เลยว่า ผงปรุงรสสมควันนั้นเต็มไปด้วยผงชูรสและเกลือปริมาณมหาศาล วันหนึ่งแกหน้ามืดจนต้องไปโรงพยาบาล หมอพบว่าความดันโลหิตของแกพุ่งสูงปรี๊ด ทั้งที่แกกินยาคุมความดันอยู่ตลอด สาเหตุก็มาจากโซเดียมแฝงในถั่วที่แกกินเล่นทุกวันนั่นเองครับ งานวิจัยจากวิทยาลัยสาธารณสุขฮาร์วาร์ดได้ยืนยันเรื่องนี้แหละครับว่า การรับประทานโซเดียมสูงควบคู่กับน้ำตาลที่เคลือบอยู่บนถั่ว มันเหมือนกับเราโดนหมัดฮุกสองครั้งซ้อน เกลือทำให้ความดันขึ้น ส่วนน้ำตาลกระตุ้นการอักเสบสองอย่างนี้รวมกัน คือพายุลูกใหญ่ที่ทำลายหลอดเลือดของผู้สูงวัยอย่างรวดเร็ว ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุด คือการกลับไปสู่ความเรียบง่ายครับ ผมขอให้ท่านเลือกซื้ออัลมอนด์ดิบหรือแบบอบแห้งตามธรรมชาติ ที่ระบุหน้าซองชัดเจนว่าไม่ใส่เกลือหรือ unsalted เท่านั้น ท่านจะยังได้รับโปรตีนและไขมันดีครบถ้วน โดยไม่มีโซเดียมและน้ำตาลแฝงมาทำร้าย หากท่านกลัวว่ารสชาติจะจืดชืดเกินไป ผมมีเคล็ดลับง่ายๆที่ทำเองได้ที่บ้านครับ ให้นำอัลมอนด์ดิบมาคั่วในกระทะด้วยไฟอ่อนๆ ย้ำนะครับว่าไฟอ่อนมากเพื่อรักษาคุณค่าทางอาหารไว้ แล้วหยะผงขมิ้นชันลงไปเล็กน้อย หรือโรยผงอบเชยบางๆ กลิ่นหอมของสมุนไพรจะช่วยให้ทานง่ายขึ้น แถมขมิ้นชันยังช่วยลดการอักเสบได้อีกด้วย จำไว้นะครับ ไม่ใช่อัลมอนด์ที่ทำร้ายเรา แต่คือสิ่งที่เคลือบอยู่บนผิวของมันต่างหาก ลองเปลี่ยนมาทานแบบธรรมชาติ แล้วสังเกตดูนะครับว่า อาการตัวบวม หรือความดันที่เคยสวิงขึ้นลงจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอน หากท่านพร้อมที่จะเลิกกินถั่วเคลือบน้ำตาลและเกลือ เพื่อปกป้องไตและหัวใจของท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าธรรมชาติลงในคอมเมนต์ให้ผมทราบด้วยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ สาม การมองข้ามสัญญาณเตือนจากระบบย่อยอาหารและไต มาถึงข้อผิดพลาดที่สามครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนนึกไม่ถึง เรามักเข้าใจว่าอัลมอนด์เป็นอาหารที่ปลอดภัยที่สุด กินง่ายที่สุด แต่สำหรับผู้สูงวัยอย่างเราๆ การกินอัลมอนด์แบบแห้งๆแข็งๆในขณะที่ดื่มน้ำน้อย อาจกำลังสร้างภาระหนักอึ้งให้กับลำไส้และไตโดยไม่รู้ตัวครับ ในทางวิทยาศาสตร์ อัลมอนด์มีสารธรรมชาติที่ชื่อว่าออกซาเลตสูงมากครับ สารตัวนี้มีความสามารถในการจับตัวกับแคลเซียม และก่อตัวเป็นผลึกก้อนแข็งๆในไตของเราได้ สำหรับคนหนุ่มสาวที่ไตยังแข็งแรงและดื่มน้ำเยอะ ร่างกายจะขับออกได้สบายมาก แต่พอเราอายุเกิน หกสิบ ประสิทธิภาพการกรองของไตจะลดลงตามธรรมชาติ ประกอบกับผู้สูงวัยส่วนใหญ่มักดื่มน้ำน้อย เพราะไม่อยากลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ เมื่อสารออกซาเลตตกค้างและขับออกไม่หมด มันจึงสะสมกลายเป็นนิ่วในไต และทำให้เกิดอาการปวดหน่วงๆที่หลังช่วงล่างได้ครับ นอกจากเรื่องไตแล้ว เปลือกสีน้ำตาลของอัลมอนด์ยังมีสารไฟเตตและแทนนิน ซึ่งเป็นตัวขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร และย่อยยากมากสำหรับกระเพาะของผู้สูงวัย นี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายท่านทานและรู้สึกท้องอืด มีลมในท้อง หรือรู้สึกหนักท้องเหมือนอาหารไม่ย่อย เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึง คุณลุงประเสริฐ คนไข้ที่ผมเคารพรักแกชอบทานอัลมอนด์อบแห้งมาก แกทานทุกวัน แต่แกเป็นคนไม่ชอบดื่มน้ำ วันหนึ่งแกมาปรึกษาผมด้วยอาการปวดตื้อๆที่ท้องน้อยและปวดร้าวไปทีหลัง แกนึกว่าเป็นอาการปวดเมื่อยตามวัย แต่พอตรวจละเอียดกลับพบว่าเป็นนิ่วในไตชนิดแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเกิดจากการสะสมของสารในถั่วที่แกทานสะสมมานาน โดยไม่มีน้ำเพียงพอที่จะช่วยขับมันออกนั่นเองครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เราแก้ไขปัญหานี้ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเลิกกินถั่ว วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือภูมิปัญญาดั้งเดิม นั่นคือการแช่อัลมอนด์ในน้ำทิ้งไว้ข้ามคืนครับ การแช่น้ำจะช่วยสลายสารแทนนินและไฟเตตที่เปลือกออกไป ทำให้เนื้อถั่วนิ่มขึ้น ย่อยง่ายขึ้น และลดปริมาณออกซาเลตลงได้อย่างมาก ท่านจะสังเกตเห็นว่าน้ำที่แช่จะขุ่นๆ นั่นแหละครับคือสารตกค้างที่ถูกฉลางออกมา และถ้าท่านมีฟันที่ไม่ค่อยแข็งแรงเคี้ยวของแข็งลำบาก ผมแนะนำให้เปลี่ยนมาทานเนยอัลมอนด์แบบไม่หวานแทนครับ หรือถ้าท่านกังวลเรื่องไตเป็นพิเศษ เคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญคือ ให้ทานอัลมอนด์คู่กับโยเกิร์ตครับ แคลเซียมในโยเกิร์ตจะไปจับกับออกซาเลตในกระเพาะอาหาร และขับถ่ายออกไปทางลำไส้แทนที่จะปล่อยให้มันหลุดรอดไปสะสมที่ไตครับ ร่างกายของเราฉลาดมากครับ อาการท้องอืดหรือปวดหลังไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการฟ้องว่าเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีทานครับ หากใครเคยทานถั่วและรู้สึกแน่นท้องท้องอืด และอยากลองวิธีแช่น้ำให้นุ่มสบายท้อง ช่วยพิมพ์คำว่าสบาย ลงในคอมเมนต์ให้หมอทราบด้วยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ สี่ การมองข้ามเรื่องยาตีกันกับถั่วที่ท่านกิน ข้อนี้สำคัญที่สุดครับ นี่คือเนื้อหาเพิ่มเติมสำหรับข้อผิดพลาดที่ สี่ เพื่อให้ข้อมูลมีความลึกซึ้งและละเอียดรอบคอบยิ่งขึ้น โดยเน้นการเล่าเรื่องประกอบและการอธิบายเชิงลึกครับ ขออนุญาตเล่าเรื่องจริงของป้าเพ็ญให้ฟังเพื่อเป็นอุทานนะครับ ป้าเพ็ญเป็นข้าราชการเกษียณที่ดูแลตัวเองดีมาก ท่านมีโรคประจำตัว คือภาวะไทรอยด์ต่ำ ซึ่งต้องทานยาฮอร์โมนชดเชยทุกเช้า ด้วยความที่รักสุขภาพ ป้าเพ็ญจึงเปลี่ยนจากการดื่มกาแฟใส่นมนมข้นหวาน มาเป็นดื่มนมอัลมอนด์คั้นสดแก้วโตๆ พร้อมกับยาไทรอยด์ทันทีหลังจากตื่นนอน เพราะท่านเชื่อว่านี่คือสูตรอาหารเช้าอายุวัฒนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผ่านไปสามเดือน ป้าเพ็ญเริ่มมีอาการอ่อนเพลียรุนแรง ผมร่วง ผิวแห้ง และน้ำหนักตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ท่านทานยาครบทุกเม็ดไม่เคยขาด เมื่อไปตรวจเลือด คุณหมอก็แปลกใจมากที่ค่าฮอร์โมนไทรอยด์ในเลือดต่ำเตี้ยเรียดิน เหมือนคนไม่ได้กินยาเลย ป้าเพนเกือบจะต้องถูกปรับขนาดยาเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจเสี่ยงต่อผลข้างเคียงอื่นๆ โชคดีที่เราได้คุยกันถึงพฤติกรรมการกินก่อน จึงพบว่านมอัลมอนด์แสนดีแก้วนั่นแหละครับ คือตัวการสำคัญ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ผมขออธิบายให้เห็นภาพชัดๆแบบนี้นะครับ ในทางวิทยาศาสตร์เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการจับตัวหรือ chelation ครับ แคลเซียมและแมกนีเซียมที่มีอยู่สูงมากในอัลมอนด์มันมีคุณสมบัติเหมือนแม่เหล็กครับ เมื่อมันลงไปเจอโมเลกุลของยาบางชนิดในกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะยาไทรอยด์และยาฆ่าเชื้อ แร่ธาตุเหล่านี้จะเข้าไปเกาะหรือล้อมจับตัวยาไว้แน่น จนกลายเป็นก้อนโมเลกุลขนาดใหญ่ เกินกว่าที่ผนังลำไส้ของเราจะดูดซึมผ่านเข้าไปได้ ผลลัพธ์ก็คือ ยาที่ท่านกลืนลงไป มันไม่ได้ถูกนำไปใช้รักษาโรคครับ แต่มันถูกอัลมอนด์กอดคอพากันไหลลงสู่ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ถูกขับถ่ายทิ้งไปในที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมป้าเพนถึงมีอาการเหมือนคนขาดยา ทั้งๆที่กินยาอยู่ทุกวัน สำหรับผู้สูงวัยที่ร่างกายเปราะบาง การขาดยาเพียงไม่กี่วัน อาจส่งผลกระทบต่อระบบเผาผลาญและหัวใจได้อย่างมหาศาลครับ นอกจากเรื่องไทรอยด์แล้ว ผมต้องขอย้ำเรื่องยาละลายลิ่มเลือดอีกครั้ง เพราะนี่คือเรื่องคอขาดบาดตายจริงๆครับ ผู้สูงวัยหลายท่านต้องทานยาวาฟารินเพื่อป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาต ยาตัวนี้มีความไวต่ออาหารมาก วิตามิน อี ที่สูงปรี๊ดในอัลมอนด์จะทำหน้าที่เหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาครับ มันทำให้เลือดของท่านใสและไหลลื่นเกินความจำเป็น ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าท่านเผลอเดินชนขอบโต๊ะเบาๆ หรือแค่แปรงฟันแรงไปหน่อย สำหรับคนทั่วไปอาจแค่เจ็บนิดหน่อย แต่สำหรับท่านที่ทานยาวาฟารินคู่กับอัลมอนด์เป็นประจำ เลือดอาจจะไหลไม่หยุด หรือเกิดรอยช้ำสีม่วงน่ากลัวขนาดใหญ่ใต้ผิวหนัง นั่นคือสัญญาณเตือนภัยว่าระดับยาในเลือดท่านกำลังแกว่งจนเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ ดังนั้น เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ผมขอสรุปกฎเหล็กให้ท่านนำไปใช้นะครับ ข้อแรกน้ำเปล่าคือเพื่อนที่ดีที่สุดของยาครับ อย่ากลืนยาพร้อมนมอัลมอนด์หรือเครื่องดื่มธัญพืชใดๆเด็ดขาด ข้อสอง เว้นระยะห่างให้ปลอดภัย ถ้าท่านทานยาตอน เจ็ดโมงเช้า ให้รอจนถึง สิบเอ็ดโมง หรือมื้อเที่ยง ค่อยเริ่มทานอัลมอนด์ครับ ช่วงเวลานี้เพียงพอให้ยาส่วนใหญ่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายไปจนหมดแล้ว ข้อสาม จงเป็นคนช่างสังเกตครับ หากท่านเริ่มมีเลือดออกตามไรฟัน เลือดกำเดาไหล หรือมีรอยจ้ำเขียวโดยไม่ทราบสาเหตุ ให้หยุดทานถั่วและรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมกับแจ้งหมอด้วยว่าท่านทานอะไรเสริมเข้าไปบ้าง จำไว้นะครับว่า อาหารเป็นยาได้ ก็ต่อเมื่อเราทานมันถูกจังหวะ แต่ถ้าทานผิดเวลา แม้แต่ของดีที่สุด ก็อาจกลายเป็นตัวขัดขวางการรักษาได้ ผมอยากให้ทุกท่านแข็งแรงด้วยความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ใช่แข็งแรงแบบเสี่ยงดวงครับ ข้อผิดพลาดที่ ห้า การเก็บรักษาผิดวิธี เมื่ออากาศเมืองไทยเปลี่ยนยาบำรุงให้เป็นยาพิษ มาถึงข้อผิดพลาดข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด และเป็นข้อที่คนไทยอย่างเราพลาดกันบ่อยที่สุดด้วยครับ ด้วยความที่บ้านเราเป็นเมืองร้อนชื้น เรามักจะติดนิสัยวางขวดโหลของกินเล่นไว้บนโต๊ะกินข้าวในตู้กับข้าว หรือที่แย่ที่สุดคือวางไว้บนหลังตู้เย็นเพราะหยิบสะดวก ท่านอาจจะคิดว่าอัลมอนด์เป็นของแห้ง เก็บยังไงก็คงไม่เสีย แต่ความคิดนี้อันตรายมากครับ ผมอยากให้ท่านลองจินตนาการตามผมนะครับ เนื้อในของเมล็ดอัลมอนด์นั้นอัดแน่นไปด้วยไขมันชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งเป็นไขมันดีที่ช่วยล้างหลอดเลือด แต่จุดอ่อนของไขมันชนิดนี้คือ มันมีความเปราะบางและเอาใจยากเหมือนเจ้าหญิงเลยครับ มันแพ้ทางให้กับสามสิ่งคือ ความร้อน แสงแดด และอากาศ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไขมันดีเหล่านี้สัมผัสกับอากาศร้อนอบอ้าวในห้องครัวเมืองไทย มันจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่เรียกว่า oxidation หรือพูดภาษาชาวบ้านคือ มันจะเกิดการหืนครับ เมื่อน้ำมันในถั่วเกิดกลิ่นหืน มันไม่ได้แค่เสียรสชาติ แต่มันได้เปลี่ยนสภาพจากสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัย กลายร่างเป็นอนุมูลอิสระที่เข้าไปสร้างการอักเสบในระดับเซลล์ ท่านกินเข้าไปแล้ว ร่างกายจะต้องระดมสารต้านพิษออกมาต่อสู้ ตับต้องทำงานหนักเพื่อขับของเสีย ผลก็คือแทนที่กินแล้วจะกระฉับกระเฉง ท่านกลับจะรู้สึกปวดเมื่อยตามข้อ สมองตื้อ หรือรู้สึกไม่สดชื่น เพราะร่างกายกำลังถูกวางยาพิษอ่อนๆจากภายใน และสิ่งที่น่ากลัวกว่าความร้อนสำหรับคนไทยคือ ความชื้นครับ บ้านเราความชื้นในอากาศสูงมาก หากท่านซื้ออัลมอนด์ถุงใหญ่ๆ จากตลาดมาเปิดทิ้งไว้ หรือใส่ในกระปุกพลาสติกที่ไม่มียางซีลกันอากาศ ความชื้นจะแทรกซึมเข้าไปในเมล็ดถั่ว และกลายเป็นบ้านที่แสนสุขของเชื้อราครับ เชื้อราที่ชอบขึ้นในถั่วเปลือกแข็งมีชื่อว่า แอสเปอร์จิลลัส ซึ่งมันจะปล่อยสารพิษชื่อ แอฟลาท็อกซินออกมา สารพิษตัวนี้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ไม่มีกลิ่น แต่เป็นสารก่อมะเร็งตับที่รุนแรงมาก และความร้อนจากการนำไปอบซ้ำ ก็ฆ่ามันไม่ตายด้วยนะครับ เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงภาพที่เห็นบ่อยๆ เวลาไปเยี่ยมบ้านคนไข้ หลายท่านชอบซื้อของยกแพ็คใหญ่ๆ เพราะเห็นว่าราคาถูกกว่า ประหยัดเงินในกระเป๋า แต่หารู้ไม่ว่าการทานถั่วที่เปิดทิ้งไว้นานเป็นเดือนๆ ท่านอาจกำลังประหยัดเงินหลักร้อย แต่ต้องไปเสียเงินหลักแสนเพื่อรักษาตับในอนาคต มันไม่คุ้มกันเลยครับ วิธีสังเกตง่ายๆว่า อัลมอนด์ของท่านหมดสภาพหรือยังให้ใช้ลิ้นแตะดูครับ ถ้าท่านรู้สึกถึงรสขมปร่าที่ปลายลิ้นหรือดมแล้วมีกลิ่นตุๆเหมือนน้ำมันเก่าหรือกลิ่นเหมือนสีทาบ้านนั่นคือสัญญาณอันตรายครับ อย่าฝืนกินต่อเพราะเสียดายของให้ทิ้งทันที ร่างกายของท่านมีค่ามากกว่าถั่วกำมือเดียวครับแล้วเราจะดูแลรักษามันอย่างไรดี ผมอยากให้ท่านเปลี่ยนความคิดใหม่ครับให้ท่านมองว่า อัลมอนด์ ไม่ใช่ของแห้งแต่ให้มองว่ามันเป็นของสดเหมือนกับนมสดหรือ น้ำมันปลาครับท่านคงไม่วางนมสดตากแดดไว้หลังตู้เย็นใช่ไหมครับอัลมอนด์ก็เช่นกันดังนั้นกฎเหล็กในการเก็บรักษาคือตู้เย็นคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ ความเย็นจะช่วยหยุดยั้งการทำลายจากความร้อนและช่วยคงความสดใหม่ของวิตามิน อี เอาไว้ได้นานถึงหกเดือน ผมแนะนำให้ท่านเทอัลมอนด์ใส่ในขวดโหลแก้วที่มีฝาปิดสนิทหรือถุงซิปล็อกที่รีดอากาศออกจนหมด แล้วนำไปแช่ในช่องธรรมดาหรือถ้าท่านซื้อมาเยอะจริงๆช่องแช่แข็ง คือคำตอบที่ดีที่สุดครับและเคล็ดลับสุดท้ายซื้อแค่พอดีกิน ครับอย่าซื้อตุนทีละเยอะๆให้กะปริมาณที่ท่านจะทานหมดภายในสองสัปดาห์การได้ทานถั่วที่สดใหม่หวานมันตามธรรมชาติย่อมดีกว่าการทานถั่วเก่าเก็บที่เหม็นหืนแน่นอนครับ ลองกลับไปเปิดดูในครัวตอนนี้เลยนะครับว่าท่านวางขวดอัลมอนด์ทิ้งไว้ข้างเตาแก๊สหรือเปล่าถ้าใช่ รีบย้ายบ้านให้มันเข้าไปอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพื่อที่อัลมอนด์จะได้ทำหน้าที่เป็นยาอายุวัฒนะให้ท่านได้เต็มประสิทธิภาพครับสูตรลับสมดุลอัลมอนด์และคำเตือนสำคัญสำหรับสี่กลุ่มเสี่ยงหลังจากที่เราได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดทั้งห้าข้อไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาเปลี่ยนวิธีการกินเพื่อเปลี่ยนให้ถั่วเม็ดเล็กๆนี้กลายเป็นยาอายุวัฒนะอย่างแท้จริงครับ ผมขอเรียกสูตรนี้ว่าสูตรลับสมดุลอัลมอนด์ ซึ่งประกอบไปด้วยห้า ขั้นตอนง่ายๆที่ท่านทำตามได้ทันทีครับขั้นตอนแรกคือ เรื่องเวลาครับ ช่วงเวลาทองของการกินอัลมอนด์คือมื้อเช้าหรือมื้อว่างยามบ่ายครับ เพราะเป็นช่วงที่ระบบเผาผลาญของท่านทำงานดีที่สุด หลีกเลี่ยงการทานหลังหกโมงเย็นนะครับเพราะไขมันจะค้างในกระเพาะ ทำให้อืดท้องและนอนไม่หลับขั้นตอนที่สองคือการจับคู่ครับ อย่าทานอัลมอนด์เปล่าๆให้ทานคู่กับผลไม้ที่มีวิตามินซีเช่นฝรั่งหรือส้มหรือทานกับโยเกิร์ต เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นและช่วยรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่ขั้นตอนที่สามคือปริมาณที่พอดีครับจำเลขนี้ไว้นะครับยี่สิบสามเม็ดต่อวัน คือปริมาณสูงสุดสำหรับคนทั่วไป แต่ถ้าท่านทานยาขับปัสสาวะหรือยาลดความดันให้ลดเหลือแค่ สิบถึงสิบสอง เม็ดก็เพียงพอแล้วครับขั้นตอนที่สี่คือการเตรียมครับ อย่างที่ผมย้ำเสมอว่า การแช่น้ำค้างคืน คือวิธีที่ดีที่สุดในการปลุกเสกให้อัลมอนด์ย่อยง่าย และอ่อนโยนต่อลำไส้ผู้สูงวัย และขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บรักษาครับตู้เย็นคือตู้เซฟที่ดีที่สุดที่จะรักษาคุณค่าวิตามินนี้ให้สดใหม่เสมอ อย่างไรก็ตามครับ แม้ท่านจะทำตามสูตรนี้แล้ว แต่ก็ยังมีบุคคล สี่ กลุ่ม ที่ผมในฐานะหมอต้องขอเตือนให้ระวังเป็นพิเศษ หรืออาจจะต้องงดไปเลยครับ กลุ่มแรกคือ ท่านที่ทานยาเฉพาะทาง เช่น ยาปฏิชีวนะ ยาระบาย หรือยาลดความดันบางชนิด เพราะแร่ธาตุแมงกานีสที่สูงในอัลมอนด์อาจไปตีกับยาได้ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานประจำนะครับ กลุ่มที่สองคือ ท่านที่มีอาการแพ้ถั่ว หากทานแล้วมีผื่นขึ้น ปากบวม หรือหายใจคลืดคลาดให้หยุดทันทีครับ อาการแพ้อาจอันตรายถึงชีวิตได้ กลุ่มที่สามคือผู้ที่มีปัญหาเรื่องการกลืนครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มีภาวะสมองเสื่อม หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรง การทานถั่วทั้งเม็ดเสี่ยงต่อการสำลักลงปอดมากครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปทานแบบบดละเอียด หรือเนยอัลมอนด์แทนจะปลอดภัยกว่ามาก และกลุ่มสุดท้ายคือ ท่านที่ทานวิตามิน อี แบบเม็ดเสริมอยู่แล้วครับ หากท่านทานทั้งยาเสริมและถั่วไปพร้อมกัน ท่านอาจได้รับวิตามิน อี เกินขนาด จนเกิดอาการเวียนหัว ตาพร่า หรือท้องเสียได้ครับ เลือกทางใดทางหนึ่ง จะดีที่สุดครับ เพื่อความปลอดภัยและสบายใจของตัวท่านเอง เห็นไหมครับว่าสุขภาพดีสร้างได้จากเรื่องเล็กๆ แค่เปลี่ยนวิธีเก็บหรือวิธีทานอัลมอนด์ชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับ ก่อนจากกันผมขอการบ้านหนึ่งข้อ ช่วยพิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า วันนี้ท่านตั้งใจจะปรับเปลี่ยนนิสัยข้อไหนเพื่อสุขภาพของตัวเอง และอย่าลืมกดติดตามช่องความลับของรุ่นพี่ไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูแลกันและกันแบบนี้ตลอดไป ส่งต่อคลิปนี้ให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ